กรุณา ที่เปี่ยมล้น เพื่อทุกคน ได้ก้าวตาม วอนสัตว์โลกได้เดินทาง ตามรอยบาท พระศาสดา
เสียงอ่านหนังสือพุทธกิจ สี่สิบห้า พรรษา รวบรวมจากพระไตรปิฎก โดยอาจารย์อาณัติชัย เหลืองอมรชัย จัดทำโดยกลุ่มกัลยาณมิตรบุญ พุทธกิจ สี่สิบห้า พรรษา เล่มที่หนึ่ง พรรษาที่สาม ตอนที่ห้า ทรงอนุญาตวันประชุมสงฆ์ ในช่วงพรรษานี้ยังมีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่เริ่มทำสืบมา คือทรงอนุญาตวันประชุมแสดงธรรมของสงฆ์ ในวันแปดค่ำ สิบสี่ค่ำ หรือสิบห้าค่ำ แห่งปัก เดือนหนึ่งมีสี่วัน โดยพระเจ้าพิมพิสารเป็นผู้ทูลขอพุทธานุญาตจากพระผู้มีพระภาค เนื่องจากทรงเห็นนักบวชศาสนาอื่น มีวันประชุมสนทนาเกี่ยวกับหลักธรรมคำสั่งสอนในศาสนาของเขา แต่ว่าพระพุทธศาสนายังไม่มีการประชุมกันของสงฆ์เหล่านั้น ตามพุทธานุญาตได้มีวิวัฒนาการขึ้นตามลำดับ ตั้งแต่การมาประชุมแล้วนั่งนิ่ง เริ่มแสดงธรรม ต่อมาทรงอนุญาตให้สวดปาติโมกข์ ซึ่งเป็นการทบทวนข้อปฏิบัติ ที่เป็นวินัยของสงฆ์ในพระพุทธศาสนา พร้อมกับการแสดงอาบัติ ในประเทศไทยเรียกว่าวันธรรมสวนะ แปลว่าวันที่ไปฟังธรรม หรือวันพระ หรือวันอุโบสถ คือการไปทำบุญที่วัด นำอาหาร ไทยธรรม ไปถวายพระ รับศีลอุโบสถ มีแปดข้อยกชุด ฟังธรรม นั่งสมาธิ สนทนาธรรม ค้างที่วัด และกลับในวันรุ่งขึ้น ตามหน้าที่ของอุบาสกอุบาสิกาที่ดี คือ ทำทาน รักษาศีล เจริญภาวนา เหตุการณ์หลังออกพรรษา หลังออกพรรษาที่สาม ได้มีเหตุการณ์เกี่ยวกับพระพุทธานุญาต และการบัญญัติสิกขาบทเพิ่มเติม ขอยกตัวอย่างเพียงบางประการดังนี้ ทรงอนุญาตให้ทำการอุปสมบท ด้วยองค์ประชุมเพียงห้าองค์ได้ เรื่องนี้มีมูลจากข้อบัญญัติ เรื่องการอุปสมบทที่จะต้องมีพระภิกษุครบองค์ประชุม ไม่ต่ำกว่าสิบองค์นั้น ในสมัยที่พระมหากัจจานะ พักอยู่ที่เขาปปาตะ เมืองกุรุรคระ แคว้นอวันตี ซึ่งเป็นปัจจันตประเทศ เขตชนบท มีภิกษุน้อย ท่านใช้เวลาสามปีในการจัดการอุปสมบท พระโสนกุติกันนะ ต่อมาเมื่อพระโสนกุติกันนะ ขออนุญาตไปเฝ้าพระพุทธองค์ พระมหากัจจานะอนุญาต และได้ให้พระโสนกุติกันนะ ไปทูลขอพุทธานุญาตจากพระผู้มีพระภาค พระพุทธองค์สดับแล้วทรงอนุญาต และไม่เพียงแต่ในแคว้นอวันตีชนบทเท่านั้น ทรงอนุญาต ให้ในเขตปัจจันตประเทศทั่วไป สามารถทำการอุปสมบทกุลบุตรได้ด้วยคณะพระภิกษุห้าองค์ ทรงบัญญัติการให้ภิกษุเข้าจำพรรษา ทรงอนุญาตการจำพรรษาอยู่ณสถานที่ใดสถานที่หนึ่งตลอดสามเดือนแก่พระภิกษุ เพื่อให้พระภิกษุได้หยุดพักการจาริกไปตามสถานที่ต่างๆ ซึ่งจะเป็นไปด้วยความยากลำบากในฤดูฝน เพื่อป้องกันความเสียหาย จากการอาจเดินเหยียบย่ำธัญพืชของชาวบ้านที่ปลูกลงแปลงในฤดูฝน การเข้าพรรษาในปัจจุบันคือเริ่มตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปด จนถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด เรียกว่า วันเข้าพรรษาต้น ปุริมะพรรษา ถ้าปีใดเป็นปีอธิกมาสคือมีเดือนแปดสองหน ก็เลื่อนไปเข้าพรรษาในวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดหลัง ในกรณีที่มีเหตุจำเป็นไม่สามารถเข้าพรรษาได้ ก็สามารถเลื่อนไปเข้าพรรษาในวันแรมหนึ่งค่ำเดือนเก้าจนถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองเรียกว่าวันเข้าพรรษาหลัง ปัจฉิมพรรษา ทรงตักเตือนภิกษุเรื่องไม่ยินดีในการรับเงินทอง เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นขณะที่พระพุทธองค์ประทับอยู่ณ เวรุวันวิหาร ในมณิจุรกะสูตร สังยุตตนิกายสรายตนวรรค กล่าวว่ามีในบ้านชื่อมณิจุรกะ ได้เข้าไปเฝ้าพระพุทธองค์แล้วกราบทูลว่า ราชบริษัทในพระราชวังสนทนากันว่า ทองและเงินย่อมควรแก่สมณะศากยบุตร สมณะศากยบุตรย่อมยินดีทองและเงิน นายบ้านได้กล่าวกับราชบริษัทนั้นว่า ท่านผู้เจริญ อย่าได้กล่าวอย่างนี้ ทองและเงินย่อมไม่ควรแก่สมณะศากยบุตร สมณะศากยบุตรย่อมไม่ยินดี ย่อมไม่รับทองและเงิน สมณะศากยบุตรห้ามแก้วมณีและทอง ปราศจากทองและเงิน ตามที่พระผู้มีพระภาคตรัส แต่นายบ้านไม่สามารถทำให้บริษัทนั้นยอมรับได้ พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดีละท่านนายบ้าน ที่ท่านกล่าวตอบอย่างนี้ ชื่อว่าพูดตรงตามคำที่เราพูดไว้ ไม่ชื่อว่ากล่าวตู่เราด้วยคำเท็จ ชื่อว่ากล่าวแก้อย่างสมเหตุสมผล ไม่มีที่คำกล่าวเช่นนั้น และคำที่กล่าวต่อๆกันมา จะเป็นเหตุให้ถูกตำหนิได้ เพราะว่าทองและเงินไม่ควรแก่สมณะศากยบุตร สมณะศากยบุตรย่อมไม่ยินดีทองและเงิน สมณะศากยบุตรห้ามแก้วและทอง ปราศจากทองและเงิน ดูกระท่านนายบ้าน ทองและเงินควรแก่ผู้ใด กามคุณห้าก็ควรแก่ผู้นั้น กามคุณห้าควรแก่ผู้ใด ทองและเงินก็ควรแก่ผู้นั้น ดูกระท่านนายบ้าน เราให้เข้าใจเรื่องนี้โดยส่วนเดียวว่า ไม่ใช่ธรรมของสมณะ ไม่ใช่ธรรมของศากยบุตร อันหนึ่ง เรากล่าวอย่างนี้ว่า ผู้ต้องการหญ้าพึงแสวงหาหญ้า ผู้ต้องการไม้พึงแสวงหาไม้ ผู้ต้องการเกวียนพึงแสวงหาเกวียน ผู้ต้องการบุรุษพึงแสวงหาบุรุษ แต่เราไม่กล่าวเลยว่า สมณะศากยบุตรพึงยินดี พึงแสวงหาทองและเงิน โดยประการใดๆ ในเภสัชขันธกะ มีแสดงว่า พระศาสดาทรงอนุญาตให้ภิกษุยินดีในกัปปิยภัณฑ์ คือสิ่งอันควรสำหรับสงฆ์ เช่นเภสัชห้า ในเวลาวิกาล น้ำมันเหลวที่เป็นยา เรื่องอาบน้ำเป็นต้น แต่มิให้ภิกษุยินดีและแสวงหาเงินทอง ไม่ว่ากรณีใดๆ
สงสาร นั้นยาวไกล สัตว์ทั้งหลาย ต้องเวียนว่าย เวียนเกิด และเวียนตาย ลงอบาย ก็มากมี ดีหน่อย ขึ้นสวรรค์ ลงสุขกัน ก็มากมี ยุคนี้ แสนโชคดี มีรอยบาท พระศาสดา หนทาง ที่ปลอดภัย ถ้าใครได้